เด็กๆทำอะไรอยู่ครับ อุ้ยหนาว ซ้าย ขวา ซ้าย เอาซ้าย ขวา ซ้ายอ่ะตื่นเช้าบริหารคอกันหน่อย ซ้าย ขวา ซ้าย ดีมากลูก ดีมาก ดีมาก คอจะได้แข็งแรง หน้าหนาวแบบนี้ตื่นมาออกกำลังกายนะ ซ้าย ขวา ซ้าย ดีมาก ดีมาก เดี๋ยวให้กินขนมแมวเดีย ดีมาก เออ ตั้งใจ ตั้งใจ เยี่ยมมาก โอเค <laughs> หนาวมากเลยครับโคราช วันนี้เด็กๆตื่นแต่เช้า ตื่นมาเพราะหนาวอยากให้ห่มผ้าให้ ก็เลยนอนด้วยกันอย่างเงี้ย อบอุ่นดีครับ น้องๆแมวที่บ้านใครเป็นแบบนี้บ้าง เป็นเหมือนกันไหม เขารักกันดีนะครับสองตัวเนี้ย แต่บางทีก็มีตีกันบ้างแหละ ความสุขของทาสแมวครับ